สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้าน Cité d'Or อยู่ที่พูเช อยู่แถวทางภาคใต้ของฝรั่งเศส บุฟเฟ่คนจีน แต่ว่าเด็กเสิร์ฟเป็นคนไทยทั้งนั้น
อืม
ของกินอาหารซีฟู้ดที่นี่ อร่อยมากค่ะ ที่หนึ่ง
ร้านเปิดแล้ว ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะ เปิดทุ่มหนึ่งสวัสดีครับ อันนี้คือรายอาหารนะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่ะซอสต่างๆนะ มาดูรายอาหารกันเลย มีอะไรมั่ง มีหอย หอยกุ้งเฮ้ยมีปลาหมึกหมึกทาโกะมะกอก ของเคียงวิอันนี้อะไรไม่รู้จัก เหมือนเป็นผักดองนะ ไข่ต้มโคสลอ มีปอเปี๊ยะยำสาหร่าย นี่น่าจะเป็นกุดกุสนะ พวกเนื้อ นี่ชีส อันนี้เป็นสลัด ผัดกุ้ง นี่แล้วก็มีหอยอบชีส มีปลาหมึกกุ้งผัดซอส ปลาทอด อันนี้กุ้งทอดใหม่ๆเลยกระแตงเนื้อเนื้อไก่อันนี้พวกไก่อุ้ยน่ากินน่ากิน แล้วก็มีพวกติ่มซำอ่าฝักนี้ อ๋อคล้ายๆผัดไทยอ่ะเส้นมาม่านะ ไก่ทอด ว้าว นี่เป็นแฮมมาเป็นชิ้นเป็นดุ้นอันนี้เป็นของสดนะ มีปลาหมึก มีเนื้อกุ้งปลา อันนี้มีของทอด หยิบใส่จานแล้วก็ทอดนะ กุ้งทอด ปอเปี๊ยะ เฟรนช์ฟรายนักเก็ต ปอเปี๊ยะอีกแล้วเกี๊ยวซ่า มายองเนส ketchup อ่าแล้วก็พวกซอสต่างๆนะ ผักแก้มอันนี้มีเห็ดหูหนู เห็ดต่างๆอ่าสารพันเห็ดเลย อ่าไว้ cooking ก็จะมีเชฟทำให้อยู่ เนื้อไก่หมูหอย อ่านี่เป็นโซนของซีฟู้ดนะ กุ้งหอย หอยต่างๆวันนี้มีหอย นี่หอย อ่ะ มาถึงโซน sushi อ่ามีแซลมอนอ่ามีซาซิมิด้วย อันนี้เป็นโซนขนมนะ แพนเค้ก แล้วก็ขนมฝรั่งเศส ว้าว น่ากิน น่ากิน นี่น่ากิน มีกระยาสารทด้วย ขนมต่างๆ แล้วก็ผลไม้ ผลไม้มาเป็นลูกเลยเว้ยโยเกิร์ตลำไยนี่ด้วย อ่า นี่ไอติม เป็นพวกไอติมต่างๆ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน
สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้าน Cité d'Or นะคะ อยู่ที่พูเช อยู่แถวทางภาคใต้ของฝรั่งเศส
อ่า ดีเลยอย่างเงี้ย แล้วก็
เอออยู่ทางภาคใต้เว้ย ใครอยากมาเที่ยวอยากมากินก็มานะคะ คนไทยที่นี่เยอะค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
อืม น่ารัก อืมคุณพี่ชื่ออะไรเผื่อคนแวะมาได้ทักเลย
พี่อาลีชื่ออาลีค่ะ
พี่อาลีนะ โอเค
ค่ะค่ะ
แล้วก็ค่าหัวที่นี่อยู่เท่าไหร่พี่เออร้านร้านร้านนี้เป็นร้านอะไร
ไม่แพง ร้านจีน ร้านจีน ร้านจีน
ร้านนี้เป็นร้านจีนบุฟเฟ่ต์
ร้านจีน บุฟเฟ่คนจีน แต่ว่าเด็กเสิร์ฟเป็นคนไทยทั้งนั้น
อืม
ของกินอาหารซีฟู้ดที่นี่ อร่อยมากค่ะ
อร่อย แล้วก็ อ่า เวลาพี่ก็คือ
เวลาก็
เปิด
เปิดตอนกลางวันก็เที่ยงถึงบ่ายสองครึ่ง
อ๋อเที่ยงถึงบ่ายอ๋อมีเปิดเป็นรอบใช่ไหมอ๋อ
ตอน ใช่ พอตกตอนเย็นก็ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
เชิญนะคะ
ได้แวะมาเลย
คนไทยอยู่เยอะค่ะ มาค่ะ
ครับคนละคนละกี่ยูโรพี่
เออคนละยี่สิบสามยูโรแปดสิบ
ยี่สิบสามยูโรแปดสิบ
อืมกินแบบบุฟเฟ่ illimité
อ๋อโอเค ผู้ใหญ่เด็กอะไรราคาเท่ากันหมดไหม
เนาะเด็กเด็กต่ำกว่าสิบขวบเราก็อีกราคาหนึ่งสิบสองยูโรแปดสิบ
อ่าเด็กตาม โอเค
แต่ว่าก็กินบุฟเฟ่เหมือนกัน
อ่า
อาหารที่นี่ ซีฟู้ดที่นี่
อืม
ที่หนึ่ง
เด็ดโอเค เดี๋ยวไปชิม
ดังมาก
โอเค ขอบคุณครับใครแวะใครก็แวะมาหาพี่อาลีนะ
โชคดีค่ะ
เมื่อกี้ให้ดูแล้วมีอะไรบ้าง เป็นราคาบุฟเฟ่ที่ถูกเรียกว่าเทียบว่าถูกแถวนี้ก็ถ้าเทียบ ส่วนมากก็ถ้าเป็นราคาพวกฟาสต์ฟู้ดก็เซ็ตเซตหนึ่งใช่ไหมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายน้ำก็จะตกอยู่เฉลี่ยประมาณสิบยูโร แต่ถ้าอยากอิ่มเลยก็บุฟเฟ่เลยยี่สิบยูโรจบ ไปกินดีกว่า timelapse นี่เราเพิ่งเห็น อันนี้ราคาตอนกลางคืน มีราคาตอนวันอีกราคาหนึ่งสิบหกจุดแปด อองฟองนี่อองฟองเด็ก สิบยูโรเจ็ดยูโรอยู่ประมาณนี้ แล้วเขาก็มี อันนี้อะไรเครื่องดื่ม พวกเครื่องดื่มขายต่างหากนะ เป็นมีพวกค็อกเทล อ่าส่วนมากก็ค็อกเทลหมดเลย ก็คืออาหารนะบุฟเฟ่ต์แต่เครื่องดื่มก็แล้วแต่ แล้วแต่เลือกเลย บีบแล้วก็บีบมะนาว
มะนาวน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ไม่ได้ทำเอาไว้สิ
เออเออมันจะ มีซีฟู้ดไหม
ไม่ได้ทำเอาไว้ไม่
เราว่าไม่กินเราถึงเลือกเฉยๆแต่ไอ้พวกเด็กๆมันจะตามมาอาทิตย์หน้านะอาทิตย์ต่อไปเพราะว่า
อืม อืมแต่ดีหอยสดอยู่นะ
อุ้ยหอยสดๆทุกวัน
อืมหอยสดทุกวันนะ
จ้ะ
พี่ชื่อพี่อะไรจ๊ะพูดใส่ไม้เลย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตานะคะ อยู่ร้านเดียวกันกับพี่อารีคนเมื่อกี้เลย <laughs> เรามีคนไทยหลายคนที่นี่นะคะ อาหารซีฟู้ดอาหารทุกอย่างอร่อยมาก อาหารเยอะมากค่ะ ใครมาเที่ยวฝรั่งเศสก็แวะมาค่ะ มาเยี่ยมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อบชีสเนาะ
อ่าใช่ เป็นชีสกับ persil dedans
อืม
น่าจะเป็นเปสเปสโต้เปล่าวะซอสเปส
ก็คือเนี่ยนะหอยเออหอยแล้วก็
บ้านเราเรียกอะไรไม่รู้ Persil เหรอ avec du beurre ค่ะ avec du beurre
ใช้ใช้ basilic กับกับไอ้นี่เปล่า
เนยเนย
เออเนย
เนยกับกับ basilic
ตาลด้วยแล้วก็ไอ้อันอะไรนะ มา หน้าขนม อิฮิวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตาร์ตตาร์ตสีทองนะอันเนี้ยนะ
เฮ้ย คุณเรานึกว่าพลาสติกไม่ใช่ ไม่ใช่พลาสติก
ตาร์ตสีทองเยลลี่
อืม เดลี่เฮ้ยน่ากินอ่ะ
มันเป็นตาร์ตสีทอง
ว้า
ครีมมะนาวลูก ตาร์ตครีมมะนาว
เออ เดเดอันนี้เดใช้ได้ ล้างปากดี
ตาร์ตครีมมะนาว
ชิมแต่ละอันก่อน
จะตายอยู่แล้ว
นอกนั้นก็อะไรอะอะกล้วยช็อกโกแลตธรรมดาอันนี้อะไรนะ
กล้วย ก็ยังหยิบอีกนะอุตส่าห์บอกว่ามันง่ายไป
ชื่ออะไรนะ
ไอ้นี่เมอแรงไข่ขาวไง
เออเมอแรงเมอแรง โอ้โห ฟูบเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
ฟูบเลย
เมอแรง
อืมชิมแต่ละอันไงอันเนี้ย
ชูไงชู
อืม อ๋อ เอแคร์
ใช่ เอแคร์นั่นแหละเขาเรียกว่าชู
เอแคร์ช็อกโกแลต อืม แต่มันมีอีกอันเป็นที่บนมันชีสอะแสดงว่าเอแคร์ชีสใช่ไหม
หน้าไม่ใช่เอแคร์ก็หน้าครีมนั่นแหละ
อ่ะเหรอครีม
ขนมไม่มีหน้าชีสแล้ว
อืม
ชีสไปทำกับข้าว
แล้วก็อันนี้ เมื่อกี้เราเห็นฝรั่งเขา กินกัน
อันนี้ลูกลูกหน้า
เราว่าอะไรนะ choc ball
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ลองดูไงช็อกโกแลตลาวาข้างในก็จะเป็นนิ่มๆถ้าเธอไปอุ่นในไมโครเวฟสัก สักสิบ
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นเขามีไมโครเวฟอยู่
อะไร ข้างในมันจะเป็นน้ำเยิ้ม
อืม มันก็คือไอ้นั่นแหละ อ่า choc ball
ๆช็อกโกแลตลาวา
อืม choc ball ปิดท้ายด้วย ไอติมก่อน ก็ธรรมดาไอติมธรรมดาก็ปกติอร่อยมาตรฐานทั่วไป มีอะไรวะวานิลาช็อกโกแลตชิพ มะพร้าว มะนาว ถ้าเรานึกว่าแอปเปิลนะหยิบมาเพราะว่าไว้ทำไมไม่ปอก พีชเออลูกพีชไอเราก็นึกว่าแอปเปิลมาโถเอ้ยว่ากัดไปเนื้อเหมือนมะม่วงเลย
แล้วมันจะเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลย หวานเหมือนมะม่วงเลย เนี่ยหวาน ไม่หวานเลย เฮ้ ว้าย อิ่มแล้ว ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่
อุ้ยพาคิริ้ว พบกันใหม่นะคะ
<laughs> โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไป เราอิ่มแล้ว ไปอันอ๋ออันนี้ อันนี้เป็นบริษัท สวัสดีจ้าอันนี้คนนะไม่ได้ไม่ได้คุยเลย
เออเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาสัมภาษณ์เลยนะ
เขาอยู่ เขาอยู่โซนนอก
เออ
ส่วนมากคนจะนั่งอยู่โซนในนะ อันนี้เมื่อกี้ ไป เราอิ่มแล้ว ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านก่อน นี่ ร้านเขา กลางคืนเปิดไฟ
คนเยอะจริงเหรอ
ร้าน ที่ร้านจอดรถสะดวกนะ อยู่ริม โอเค ไป อร่อยอิ่มมาก กินแซลมอนซัดไปเป็นกิโลอ่ะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า